ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะครับ ฟังสบายๆกันเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาลุยกันต่อในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ครับผม
ค่ะ หลังจากบทที่ ยี่สิบสี่ ที่เราเห็นอิสอัคได้คู่ชีวิตคือเรเบคามาปลอบใจเนาะหลังคุณแม่ซาราเสียไป ชีวิตก็ต้องไปต่อ บทที่ ยี่สิบห้า นี้ละค่ะ จะพาเราไปดูช่วงปลายชีวิตของอับราฮัม แล้วก็ การเริ่มต้นของอีกตระกูลสำคัญด้วย
ใช่เลยครับ ตอนจบ ยี่สิบสี่ นี้อบอุ่นมาก พอมาเปิดบท ยี่สิบห้า ข้อแรก เอ่อ อ้าว อับราฮัมมีภรรยาอีกคนชื่อเคทูรา
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
ครับ
มีลูกชายด้วยกันอีกตั้ง หก คน ซิมราน โยกชาน เมดาน มีเดียน อิชบัก ชูอา โห
โห คุณปู่อับราฮัมยังแข็งแรงจริงๆนะครับเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคะ แสดงถึงพระพรเรื่องความอุดมสมบูรณ์แหละ แต่ว่าจุดสำคัญจริงๆ ที่บอกชัดเลยว่า อับราฮัมยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับอิสอัค
อ้าวแล้วลูกคนอื่นๆล่ะครับ ทั้งที่เกิดกับนางเคทูรา หรืออย่างอิชมาเอลลูกคนแรกกับนางฮากาล่ะครับ ได้อะไรบ้าง
อับราฮัมให้เป็นของขวัญนนะคะ กับบรรดาบุตรที่เกิดจากภรรยาน้อย แล้วก็ก็ส่งพวกเขาไปทางทิศตะวันออกเลย คือให้แยกจากอิสอัคตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ
อ๋อ
เป็นการจัดระเบียบแล้วก็เหมือนเอ่อยืนยันหนักแน่นเลยว่าสายพันธสัญญาหลักที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัมเนี่ยผ่านทางอิสอัคคนเดียวจริงๆ
เหมือนจัดการเรื่องมรดกให้เคลียร์คัดชัดเจนไปเลยนะครับ แยกกันอยู่คนละทิศทางจะได้ไม่มีปัญหาที่หลัง
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย เป็นการวางแผนมองการไกลมากๆ แล้วพอจัดการเรื่องนี้เรียบร้อยนะคะ ก็บันทึกเลยว่าอับราฮัมสิ้นชีวิต อายุรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี
ค่ะ เรียกว่าแก่ง่อม อายุมาก แล้วก็ถูกรวบรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษ ก็คือจากไปสู่บรรพบุรุษนั่นแหละค่ะ
โหอายุยืนมากๆครับแล้วเรื่องหลังจากนั้นล่ะครับใครเป็นคนจัดการเรื่องพิธีศพ
ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ อิสอัคและอิชมาเอล ลูกชายทั้งสองคนเลยนะคะ
ทั้งสองคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มาร่วมกันฝังร่างอับราฮัมไว้ในถ้ำมักเปลา ที่เดียวกับที่ฝังนางซารา
อืมเป็นภาพที่แสดงถึงความผูกพันอยู่นะครับในฐานะพี่น้องแล้วก็เป็นการให้เกียรติพ่อร่วมกันแม้ว่าสถานะในพันธสัญญาจะต่างกันชัดเจนก็จริงแต่ในวาระสำคัญแบบนี้ความเป็นครอบครัวก็ยังเห็นอยู่เป็นเรื่องที่น่าน่าชื่นชมนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำจริงๆ แล้วหลังจากอับราฮัมสิ้นชีวิตไปพระเจ้าทรงทำอะไรต่อคะ
ข้อสิบเอ็ดนี้บอกต่อเลยครับว่าหลังจากอับราฮัมสิ้นชีวิตแล้วพระเจ้าทรงอวยพระพรแก่อิสอัคบุตรชายของท่าน ก็เป็นการเอ่อตอกย้ำยืนยันการสืบทอดพรพันธสัญญา มาที่อิสอัคแบบเต็มๆ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องของอิชมาเอลลูกอีกคนของอับราฮัมที่เกิดจากนางฮากา พระคัมภีร์ก็บันทึกพงพันธ์มีบอกชื่อลูกชายทั้ง สิบสอง คนของอิชมาเอลไว้ละเอียดเลยค่ะ
สิบสอง คน เป๊ะเลยนะครับ ตามที่พระเจ้าเคยบอกอับราฮัมไว้ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบ เลยนี่นา ที่ว่าอิชมาเอลจะเป็นบิดาของเจ้านาย สิบสอง คน
ก็ย้ำเลยว่าเป็นเจ้านาย สิบสอง คนตามตระกูลของเขา แสดงว่าพระสัญญาสำเร็จจริง ๆ น่าทึ่งนะคะ จากนั้นก็บันทึกอายุของอิชมาเอลไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี แล้วก็บอกถึงบริเวณที่ลูกหลานท่านอยู่ก็คือตั้งแต่เมืองฮาวิลาถึงเมืองชูร แถวแถวหน้าอียิปต์ไปทางอัสซีเรีย ซึ่งก็เป็นการให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับที่มาของชนชาติอาหรับในเวลาต่อมานะคะ
โอ้โห แค่ สิบแปด ข้อแรกของบท ยี่สิบห้า นี่ เรื่องสำคัญสำคัญเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องครอบครัวใหม่ของอับราฮัม การจัดการมรดกที่ชัดเจนมากๆให้อิสอัค แล้วก็การจากไปอย่างสงบของอับราฮัมในวัยชรา
ค่ะ รวมถึงภาพความสัมพันธ์ของอิสอัคกับอิชมาเอลที่มาร่วมกันฝังพ่อ และการเริ่มบันทึกวงวานของอิชมาเอลตามพระสัญญาด้วยทำให้เราเห็นภาพรวมเลยนะคะ ว่าการสืบทอดพันธสัญญาในสายอิสอัคเป็นยังไง แล้วการเกิดเป็นชนชาติใหญ่ของสายอิชมาเอลก็เป็นไปตามแผนของพระเจ้าทั้งสิ้นเลยค่ะ มาดูกันต่อ หลังจากที่พระเจ้าทรงเริ่มต้นพันธสัญญาผ่านทางอับราฮัมเนาะตอนนี้เรื่องราวในปฐมกาลก็เหมือนส่งไม้ต่อมาที่อิสอัคแล้วค่ะ
ครับผม ซึ่งท่านก็แต่งงานตอนอายุ สี่สิบ พอดีเลย
ใช่ค่ะ กับเรเบคาสาวงามที่คนใช้ของอับราฮัมไปเจอมาแบบอัศจรรย์มากๆ
แต่พอเริ่มชีวิตคู่ปุ๊บ ก็เจอเรื่องท้าทายเลยนะครับ เพราะว่าเรเบคาเป็นหมัน
อืม ซึ่งสมัยนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ มันกระทบเรื่องการสืบทอดพรที่พระเจ้าสัญญาไว้ด้วย แต่ที่น่าสนใจคืออิสอัคท่านทำยังไงรู้ไหมครับ
ทำยังไงคะ
ท่านอธิษฐานครับ อธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อภรรยา
แล้วคำอธิษฐานนั้นก็ได้ผลจริงๆค่ะ พระเจ้าตอบเรเบคาตั้งครรภ์
เยี่ยมเลย ข่าวดีมากๆ
แต่เหมือนจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การท้องครั้งนี้มันไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ใช่ครับ ไม่ธรรมดาอย่างแรงเลย เพราะตอนท้องเนี่ย ลูกในท้องดันเบียดเสียดกัน ต่อสู้กัน คือรุนแรงมาก
โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ จนเรเบคาเองทุกข์ใจหนักมาก ถึงกับรำพึงออกมาเลยว่า ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ไปทำไม
โอ้โห ความรู้สึกนี้คนเป็นแม่น่าจะพอเข้าใจได้นะคะว่ามันคงสุดๆจริงๆ
ครับผม แต่ดีที่นางไม่เก็บไว้คนเดียวนะครับ
ค่ะ
นางไปทูลถามพระเจ้าโดยตรงเลย
และคำตอบที่ได้นี่แหละค่ะ คือแบบ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลยาวนานมากๆ
พระเจ้าตรัสกับเรเบคาว่าในท้องน่ะมีสองชนชาติอยู่นะ แล้วประชาชนสองกลุ่มเนี้ยจะต้องแยกจากกัน กลุ่มหนึ่งจะแกร่งกว่าอีกกลุ่ม และที่สำคัญมากๆเลยคือ พี่จะปรนนิบัติน้อง
หืมพี่จะรับใช้น้องเหรอคะ ปกติมันน่าจะกลับกัน
ใช่ครับ คำพยากรณ์นี้เหมือนบอกบทล่วงหน้าเลย ถึงความสัมพันธ์ที่มันจะซับซ้อนมากๆของลูกๆ แล้วก็วงวานต่อไป
แล้วพอถึงเวลาคลอดก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ คลอดลูกแฝด ตอนนั้นอิสากอายุหกสิบแล้วนะคะ
ครับผม หกสิบ ปี
คนแรกที่ออกมาตัวแดงๆ มีขนเต็มตัวเลย ก็เลยได้ชื่อว่าเอซาว
ครับ เอซาวที่แปลว่าขนนั่นแหละ
ส่วนคนที่สองคลอดตามมาติดๆเลย แต่ว่ามือดันไปจับส้นเท้าพี่ชายไว้อะค่ะ
โอ้โห
ก็เลยได้ชื่อว่ายาโคบ ซึ่งมันมีความหมายแฝงว่าตามมาติดๆ หรืออาจจะแปลว่าเข้ามาแทนที่ก็ได้
แหมแข่งกันตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดูโลกเลยนะเนี่ย
จริงค่ะ แล้วพอโตขึ้นนะคะ ลักษณะนิสัยก็ต่างกันสุดขั้วเลย
ต่างกันยังไงครับ
เอซาวกลายเป็นนายพรานฝีมือดี ชอบชีวิตผจญภัยลุยๆหน่อย เป็นคนของทุ่งนาป่าเขา
อารมณ์แบบ outdoor man นะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนยาโคบเป็นคนเงียบๆ ใช้ชีวิตเรียบง่าย ชอบอยู่ในเต็นท์มากกว่า
เหมือนหยินกับหยางเลยนะครับ คนหนึ่งบู๊คนหนึ่งบุญ อยู่บ้านก็ออกทุ่ง
ความต่างนี้น่าสนใจนะคะ แต่ก็นำไปสู่ปัญหาคลาสสิกในหลายๆ ครอบครัวเลย คือพ่อแม่ลำเอียง
อ่า มาแล้วประเด็นนี้
เอซากนี่โปรดปรานเอซาวเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าชอบฝีมือล่าสัตว์ แล้วก็คงชอบกินเนื้อที่เอซาวล่ามาให้
ครับผม ถูกใจพ่อสายนายพราน
ส่วนเรเบคาก็เทใจให้ยาโคบคนที่อยู่ติดบ้านมากกว่า
อืม เรื่องแบบนี้คุ้นๆเหมือนกันนะครับ ไม่ว่ายุคไหนเนาะ มันก็มีบ้างที่พ่อแม่อาจจะคลิกกับลูกคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ความลำเอียงนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนระเบิดเวลาเงียบๆเลย
รอวันระเบิดค่ะ
ครับ รอวันเกิดเรื่อง ซึ่งวันนั้นก็มาถึงจริงๆ
ใช่เลยค่ะ วันหนึ่งยาโคบกำลังต้มแกงถั่วแดงอยู่ น่าจะหอมน่าดูเลย
ครับ บางตำราก็ว่าเป็นถั่วเลนทิลนะครับ กลิ่นคงยั่วน้ำลายน่าดู
แล้วเอซาวก็กลับมาจากทุ่งพอดีเลยค่ะ เหนื่อยมาก หิวจัดๆเลย
พอเห็นแกงเท่านั้นแหละ ตาลุกเลยครับ เดินมาบอกยาโคบแบบหมดแรงเลย ขอเรากินของแดงนั้นหน่อยเราหิวจะแย่แล้ว
คำว่าแดงหรือเอโดมในภาษาฮีบรูก็เลยกลายเป็นอีกชื่อของเอซาวไปเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะแกงถ้วยนั้นแท้ๆเลย แต่ยาโคบเนี่ยเห็นโอกาสทองเลยครับ ไม่ยอมให้กินง่ายๆ
ยังไงคะ
บอกว่าขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิ
โอ้โห แลกกับแกงถ้วยเดียวเนี่ยนะ คือมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะคะ
สำหรับเราอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลครับ แต่สำหรับเอซาวตอนนั้นเนี่ย ความหิวคงบังตาบดบังทุกอย่างไปหมดแล้ว
เขาตอบว่าไงคะ
เขาตอบกลับแบบแทบไม่คิดเลย ดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะมีประโยชน์อะไรกับฉันล่ะ
โห นี่มันความคิดของคนที่มองเห็นแต่ความต้องการเฉพาะหน้าจริง ๆ เลยนะคะ
น่าเสียดายมากครับ น่าเสียดายจริง ๆ เพราะว่าสิทธิบุตรหัวปีในสมัยนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ
มันสำคัญยังไงล่ะคะ
คือมันหมายถึงมรดกส่วนแบ่งที่เป็นสองเท่าจากพ่อเลยนะ แล้วยังหมายถึงตำแหน่งผู้นำครอบครัวต่อจากพ่อ แล้วก็สิทธิฝ่ายจิตวิญญาณด้วย
โอ้โห สำคัญขนาดนั้นเลย
ครับผม แต่เอซาวกลับมองไม่เห็นคุณค่าระยะยาวตรงนี้เลยแม้แต่น้อย ถึงกับยอมสาบานขายสิทธิสำคัญนี้ทิ้งไปง่าย
แลกกับแค่ขนมปังกับแกงถั่วแดง
ๆ ใช่ครับ พอกินอิ่มแล้วก็ลุกไปเลย ไม่ได้รู้สึกรู้สาหรือเสียดายอะไรเลย ข้อสรุปในพระธรรมตอนนี้เขียนชัดเจนเลยนะครับว่า เอซาวดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน
การตัดสินใจที่ดูเหมือนเล็กน้อยมากๆ กลับเป็นการแสดงออกถึงการไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่มันสูงส่งกว่าความอยากทางร่างกายในตอนนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันสะท้อนทัศนคติของเขาชัดเจนมาก
ตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นของรอยร้าวลึกเลยระหว่างพี่น้องคู่นี้ ที่มันเกิดจากการตัดสินใจเพียงแค่ชั่ววูบเดียวของเอซาว ที่ถูกความหิวเข้าครอบงำ
กับความ เอ่อ จะเรียกว่าฉลาดแกมโกง หรือการรู้จักฉวยจังหวะของยาโคบก็ได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เรื่องนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับ
คิดเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องการที่เราให้คุณค่ากับความสุขสบาย หรือสิ่งที่มันจับต้องได้ง่าย ๆ ในปัจจุบันเนี่ยมากกว่าพระพร สิทธิพิเศษหรือโอกาสดีๆ ในระยะยาวที่บางทีมันอาจจะยังมองไม่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนในตอนนี้ การตัดสินใจแบบเอซาวเนี่ยมันสะท้อนอะไรในวิถีชีวิตหรือการตัดสินใจของเราๆท่านๆ ในยุคนี้บ้างไหมครับ
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วผู้ฟังล่ะคะคิดอย่างไรในเรื่องการตัดสินใจแลกสิทธิบุตรหัวปีของเอซาวนี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวเจาะลึกในท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว